สวัสดีครับ วันนี้จะไปไหนครับ วันนี้จะไปไหนครับ
เรียน
ไปโรงเรียน โอเค อยู่อไหนครับ อยู่อไหนครับ อยู่อนุบาลไหนครับผม
สอง
อนุบาลสองเหรอ วันนี้จะไปโรงเรียนวันแรก ใช่ไหม
ได้
พร้อมไหมครับ
ไม่จำลูกไปมือเดียว
ไปสองวันไปอีกพรุ่งนี้
ลูกไปสองวันนะครับ
ครับผม ไปโรงเรียนมีเพื่อนกี่คน
ไม่
เต็มเลย เยอะเลย
ไม่ไม่เยอะเลย
มีเยอะเลยบ่
ไม่ไม่เยอะ
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ไปกัน
เย้